ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีชาว Socialcam ทุกคน นี่คือเสียงของซุปตาผู้ที่น่าฮักที่สุดในจังหวัดหนองคาย สำหรับมื้อนี้ซุปตาก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ว่าอ่าได้มีโอกาสมาเข้าร่วมกฐิน เฟสติวัล ซุปตากับมานำ Generation Girl อ่าบรรยากาศที่คึกคืนแบบนี้นั่นก็คืออ่ากฐิน เฟสติวัล กฐิน เฟสติวัล คืออีหยังขออธิบายเล็กน้อยนั่นก็คือการอ่าได้รวบรวมอ่ามันนี่ของชาวบ้านมาแล้วก็เอามาทำบุญอยู่อ่ะวัดป่า อันนี้คือ My Family เด้อ My Family ของซุปตา สวัสดีค่ะ ก็สำหรับวิธีเหตุก็คือเขาจะอ่ะมีขบวนพาเลส เออ เออเป็นขบวนพาเหรดรอบวัดประมาณสามรอบแล้วก็สิมีผสมผสานกับวงออร์เคสตรา and พิณ and และกะแคน หลังจากแห่เสร็จแล้วจะนำเงินไปให้อ่าวัดเฮ็ดบุญวัดก็จะเอาไป featuring หรือว่าจะไปเฮ็ดอีหยังก็แล้วแต่ตามท้องเรื่อง เรามื้อนี้ก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เป็น one week ที่ว่าพำนักอยู่ลัสแห่งนี้ก็สิเดินทางกลับประมาณปลายเดือน โอเคขอตัวไปถ่ายรูปไปเฮ็ดบุญก่อน bye